สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่ช่อง The Funny นะครับ The Funny รีวิว แน่นอนวันนี้ก็รีวิวอนิเมะเรื่อง Attack on Titan Final Season Part ที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ เป็นตอน หนึ่ง ชั่วโมงเต็มนะ ก็น่าเสียดายที่ทำไมไม่ทำเป็น The Movie แล้วก็เข้าโรงไปเลยนะครับ เข้าโรงหนังเหมือนอนิเมะเรื่องอื่นๆอ่ะหลายๆเรื่องก็จะทำเป็น The Movie ก็เข้าโรงเนาะแต่ Titan นี่เป็นเรื่องเดียวนะทั้งที่ Titan ก็เป็นถือว่าเป็นอนิเมะหนึ่งเรื่องที่ดังมากๆนะแต่ว่าน่าแปลกที่ไม่มีเข้าโรงนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็แอบหวังว่า สามจุดสอง เนี่ยก็คืออีกครึ่งที่เหลือเนี่ยยังมีหวังว่าจะเป็น The Movie ได้นะ เพราะว่าถ้าเอาตามในเรื่องแล้วนะ เพราะอย่างที่ผมบอกผมอ่านมังงะใช่ไหมล่ะ ตามเนื้อหาที่เหลืออยู่ก็น่าจะราวๆสักถ้านับเป็นนาทีนะก็คงประมาณสองประมาณสองชั่วโมงนั่นแหละอยู่ที่ประมาณนั้นแหละหรือไม่ก็อาจจะเกือบไม่เกินนี้ประมาณนี้แต่เอาว่าเอาว่าทำเป็นหนังได้แล้วกันนะแล้วก็น่าจะเข้าเข้าโรงได้ส่วนส่วน สามจุดหนึ่ง เนี่ยมันชั่วโมงนึงใช่ไหมถ้าเพิ่มอีกสักครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาทีอย่างเงี้ยเออได้พอดีแล้วถ้าก็เท่าก็เท่าหนังโรงอ่ะเออชั่วโมงเพราะว่าหนังโรงที่อ่ะถ้าสั้นๆสุดก็คือประมาณชั่วโมงครึ่งใช่ไหมอืมก็ผมก็เลยเสียดายอย่างว่าเออมันมันดีมากนะคือในตอนนี้ทำได้ดีมากตอนแรกแม่ป้าจะโดนวิจารณ์ใช่ไหมอย่าง Final Season Part ที่หนึ่งตอนแรกเลยนั่นแหละตอนช่วงแรกมาใหม่คือตอนนั้นเหมือนเป็นงานรีบอ่ะเออเป็นน่าจะเป็นงานรีบประมาณนั้นแล้วก็มีคนวิจารณ์กันเยอะอยู่พอสมควรว่าไม่สวยอะไรประมาณนี้แบบว่าภาพอะไรไงใช้ภาพวาดกากบ้างอะไรเงี้ยพอมา part สองก็เริ่มดีขึ้นแล้วพอมาอันนี้โอ้งานดีมากนะครับพอมา part นี้ภาพสวยสุดๆแล้วก็แถมในเรื่องมันก็กำลังเป็นช่วงที่กำลังเดือดสุดๆเลยด้วยก็น่าเสียดายที่แบบไม่เข้าโรงนะเออก็นับอยากอยากอยากดูเป็น The Movie ไปเลยคงจะดีนะเพราะท่านเป็นเรื่องที่ไม่เคยมี The Movie เลยนะก็ถึงแม้จะเข้ามาได้สองอาทิตย์แล้วแต่ผมก็เพิ่งทำคลิปรีวิวตอนนี้แหละไม่ใช่เพราะอะไรไม่ได้รออะไรทั้งนั้นแต่ก็เพิ่งทำตอนนี้ก็แค่นั้นก็ขี้เกียจทำ <laughs> มันก็แบบมัวทำนู่นทำนี่อ่ะแค่เออคลิปคลิปที่ลองๆไว้ยังไม่ค่อยได้ตัดลงเลยส่วนมากจริงๆผมก็ติดดูนี่แหละติดดูไททันย้อนหลังนั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าผมพร้อมไปดูตั้งแต่อย่างที่ถ้าเกิดใครดูคลิป reaction ที่ผมทำลงไปเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็จะบอกอยู่ว่าผมเอ่ ไล่ดูย้อนตั้งแต่ภาคเออตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเลยถ้าซีซั่นหนึ่งเนี่ยคงเป็นรอบที่ล้านแล้วอะที่ผมดูเพราะว่าก็ดูตั้งแต่เด็กอะดูตั้งแต่ไททันนี่ไปมาก็สิบปีนะเพราะว่าภาคหนึ่งน่าจะซีซั่นหนึ่งน่าจะฉายประมาณสองพันสิบสามนะครับผมอยู่ปสามอะ ผมดูตั้งแต่ผมอยู่ปสามเรียกว่าอย่างนี้กว่าก็เป็นอนิเมะที่รักสุดๆเลยนะเป็นอนิเมะที่เป็นอนิเมะในดวงใจเลยอะปกติแล้วผมไม่ค่อยผมก็ไม่ใช่สายอนิเมะด้วยซ้ำนะจริงๆผมไม่ได้ดูอนิเมะญี่ปุ่นอะไรเลยด้วยซ้ำเพิ่งมาติดแค่เรื่องไททันนี่แหละเอาจริงๆถามว่ารู้จักไหมก็รู้จักนะหลายๆเรื่องแต่ว่า ไททันเป็นเรื่องเดียวที่ผมดูไม่ใช่เรื่องเดียวมีอีกเรื่องหนึ่งก็อินาซึมะอินาซึมะอีเลเว่นอันนี้ก็เป็นสองอนิเมะที่ผมชอบแต่ไททันชอบกว่านะอันนั้นก็จะเป็นแนวอันนั้นเป็นการ์ตูนอ่าเป็นฟุตบอลอ่ะใครก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วก็ดังเหมือนกันอ่ะเรื่องนั้นยังมี The Movie เลยเห็นไหมหรือดาบพิฆาตอสูรอย่างเงี้ยดาบพิฆาตอสูรก็ล่าสุดเลยก็เพิ่งมีพอพอเอ่อเมื่อเดือนกุมภาเนี่ยแต่ผมก็ไม่เคยดูนะแต่ว่าก็รู้จักนั่นแหละอย่างที่บอกไปแล้วก็อีกหลายเรื่องเลยบางทีก็อาจจะไปดูผ่านๆบ้าง ดูตัวละครอย่างเงี้ยอ่ะถ้าถ้าเรื่องตัวละครผมชอบนะหรือแบบว่าเพราะว่าการ์ตูนญี่ปุ่นอะ พวกตัวละครหญิงเออมันแบบของญี่ปุ่นน่ารักดีผมก็ชอบไปดูตัวละครแค่นั้นแหละ <laughs> หรือถ้าบางเรื่องที่มีฉาก service อ่าแค่นั้นแหละ อ่าแค่นั้นแหละประมาณนี้ผมก็แค่แบบไปกอดูแค่ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยในบางเรื่องแต่ไม่ได้ดูในเรื่องอะไรเลยอย่างเงี้ยก็ ต้องบอกว่าไททันเนี่ยเป็นเรื่องเดียวเลยนะที่ที่ดูจริงๆดูแบบตั้งใจจริงๆกับอินาซึมะเออแค่สองเรื่องนี้จริงๆสองเรื่องนี้แหละที่ดูจริงๆอ่ะเอาง่ายๆแต่ก็แน่นอนนะครับดูมาสิบปี ก็ชอบแอนนี่ตั้งแต่แรกยันวันนี้นี่แหละชอบตั้งแต่ซีซั่นแรกที่ดูแล้วตั้งแต่แม้แม้ว่าซีซั่นแรก มันจะตัดจบแค่ตอนนั้นใช่ไหมที่แอนนี่สู้กับเอเลนในเหตุในเขตสโตนเฮดอ่ะเออแล้ว แอนนี่กลายเป็นน้ำแข็ง แค่นั้นผมก็ วันนั้นคนก็ยังไม่รู้ว่าแบบ แม้ว่าแอนนี่จะทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างนี้ แม้จะไม่มีเหตุผลแต่ผมก็ชอบตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงทุกวันนี้ก็อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วนี่ผมอวยแอนนี่ไปสุดๆซึ่งตอนนี้นี่เลยต้องขอส่วนตัวอีกรอบหนึ่งอวยสุดๆอีกรอบ ตอนหนึ่งชั่วโมงอันนี้ตอน Final Season Part สามจุดหนึ่ง อันนี้เหมือนทำมา ให้ผมล้วนเลยคือผมถูกใจมากๆเพราะว่านี่แหละฉากอาร์มินกับแอนนี่จีบกัน แบบ ผมดูไปผมดูไปบิดไปอ่ะเออดูแบบดูแล้วก็ดูแล้วก็เขินสุดๆแล้วแบบว่า ผมดูตั้งแต่ตีหนึ่งก็คือ แอปแรกที่เข้าคือไอชิวยี่ใช่ไหมแอปไอชิวยี่ที่เข้ามาเลยเวลาเวลาเป็นเวลาที่มาไวที่สุดก็คือตีหนึ่งอันนี้ทุกคนน่าจะหลายคนน่าจะรู้โอ้แต่ไม่รู้เนาะหลายคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องมีพรีเมียมจะดูเนาะอืมไม่เป็นไรลงทุนเพราะว่าทีครั้งแรกสี่สิบเก้าสี่สิบบาทประมาณนั้นมั้งเออสี่สิบกว่าบาทผมก็อาจ่ายไปเพราะอยากจะดู อุตส่าห์อยู่จนตีหนึ่งแล้วก็ก็เลยดูไปก็นั่นแหละนั่งดูคนเดียวตอนกลางคืนเนี้ยผมก็ แบบผมก็ดูตรงนี้แหละโซฟาเนี่ยผมก็นอนดูผมก็นั่งดูแบบโอ้ก็ตัวหดไปเลย เออชอบมากนะฉากนั้นเพราะว่าผมชอบแอนนี่อยู่แล้วไงแล้วก็อามินเนี่ยผมก็ชอบเช่นกันแล้วผมก็รู้ด้วยเพราะว่าก็จิ้นมาผมก็จิ้นมาตั้งแต่ชั้นหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าอามินกับแอนนี่มันก็แบบอะไรกันตั้งแต่ชั้นหนึ่งแล้วเนาะที่เป็นท่านหญิงแล้วแบบเปิดฮูดอะนั่นแหละตั้งแต่ตอนนั้นแหละผมก็ จิ้นคู่นี้แต่ตอนนั้นแล้วก็เป็นระยะเวลา เกือบสิบปี ซึ่งวันนี้ได้มาเห็นแบบนี้มันก็มันก็ต้องฟินนะเป็นธรรมดาโอ้โหเราตัวละครสองตัวนี้เราเราเชียร์มาสิบปีอะแล้วอามินก็แบบก็ก็หล่อมากภาคนี้ก็นั่นแหละถ้าถ้าเป็นตัวไม่ใช่ตัวละครอ่ะเป็นไม่ใช่ตัวละครหญิงนะตัวละคร ตัวละครหญิงนี่คือแอนนี่เรียกว่ารักเลยไม่ต้องเรียกว่าชอบเรียกว่ารักเลยกับพีค สองคนแต่แอนนี่จะแอนนี่จะยกระดับขึ้นมากว่าเออแล้วก็พีคอันนี้คือสองคนที่สุดของผมนะรองลงมาก็จะเป็นฮิสโตเรีย สามคนนี้รักอ่ะเรียกว่ารักแต่ว่าอันนี้รักมากสุดพีคอันดับสองฮิสโตเรียอันดับสามอ่ะประมาณนี้ไล่ให้เลย ส่วนไล่ลงไปตามลำดับก็ คงเป็นมิคาสะกับซาชาแหละมิคาสะซาชา ก็ อันนี้ต้องบอกไม่ได้รักแต่ว่าชอบก็แค่ชอบมิคาสะจริงๆเมื่อก่อนผมไม่ชอบนะ ไม่ได้ไม่ชอบไม่ได้เกลียดหมายถึงว่าเฉยๆเลย เพราะว่าอย่าว่าผมนะแฟนมิคาสะเพราะว่าตอนนี้ผมชอบแล้วตอนนี้ผมชอบแล้วเป็นว่าตอนนั้นผมคิดอย่างนั้นก็มันเป็นความคิดส่วนตัวผมเออมันไม่มีอะไรน่าสนใจอ่ะเออมันไม่มีอะไรน่าสนใจคือมิคาสะแบบเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะ ก็ตามแต่เอเลนอะอะไรเงี้ยแบบว่าทุกอย่างมีแต่เอเลนหมดมันก็เลยแบบมันก็เลยเหมือนเหมือนไม่มีมิติอะไรดึงดูดทำให้ผม สนใจอะอะไรประมาณนั้นเออผมก็เลยไม่ชอบเฉยๆประมาณนั้นแต่หลังๆอ่ะต้องต้องบอกว่า Final Season นี่ด้วย Final Season มันจะ อ่าตัวหลายตัวละครจะโตขึ้นใช่ไหมเพราะพวกคนพวกนั้นจะโตหมดแล้วเพราะว่ามันจะข้ามไปสี่ปีก็คือจากอายุสิบห้าจะเป็นอายุสิบเก้ากันนะส่วนใหญ่ผมก็ชอบมิคาสะตัดผมสั้น เอออันนี้อันนี้ดีโดยเฉพาะโดยเฉพาะอ่ะจริงๆเลยนะที่ชอบก็คือภาคนี้แหละก็คือตอนนี้แหละ Final Season Part สามจุดหนึ่งเนี่ยแหละมิคาสะโดนใจผมมากแล้วก็ยิ่งมาคุยกับแอนนี่ด้วยเออหลังๆก็ผมก็เริ่มชอบ moment แอนนี่มิคาสะนะ เพราะว่าแบบ เหมือนจะไม่เหมือนจะแรกๆอ่ะแบบในซีซั่นแรกใช่ไหมมันก็แอนนี่เป็นท่านหญิงเงี้ยจับแค่จับเอเลนมิคาสะก็นั่นแหละแน่นอนแตะไม่ได้แตะเอเลนไม่ได้เลย <laughs> ก็จะฆ่าแอนนี่ ก็แบบสู้กันอ่ะอ่ะแค่นั้นมันก็จะเหมือนไม่ค่อยถูกกันอะไรใช่ไหมแล้วจำได้มันจะมีฉากตอนตอนฝึกทหารแอนนี่กับมิคาสะก็เคยแบบ เออจะมาต่อย <laughs> จะจะจะวัดกันอ่ะแต่แต่มันไม่ให้เราดูต่อว่าผลเป็นยังไงนะแต่คิดว่ามิคาสะน่าจะชนะแหละมิคาสะเก่งกว่าอยู่แล้ว ถ้าร่างถ้าร่างร่างคนนะร่างคนเราร่างคนอ่ะร่างไททันก็เถอะร่างไททันจริงมิคาสะก็ชนะแอนนี่อ่ะแล้วช่วงหลังๆแล้วพออ่าแอนนี่ละลายจากน้ำแข็งใช่ไหมมาซีซั่น ซีซั่นซีซั่น Final Season part ที่สองเนี่ยก็คือ part ที่แล้วก่อนหน้านี้ก็แอนนี่ออกมาจากผลึกแล้วพอมาแบบเจอมิคาสะเงี้ยพอสู้เสร็จมิคาสะมิคาสะเป็นคนแบกแอนนี่ด้วยนะเออ ก็ก็ชอบแบบนั้นน่ะแล้วก็ พอตอนแอนนี่คร่ำครวญใช่ไหมว่าแบบว่าเดี๋ยวจะกลับไปช่วยพ่อทันไหมอย่างเงี้ยมิคาสะก็เป็นคนพยุงเป็นคนแบบ เอ่อแบบแบบกอดแบบมาจับแอนนี่อย่างเงี้ยเออว่าก็ก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกแบบว่ารู้สึกรู้สึกชอบดีอะแบบว่า คนเหมือนจะไม่ เหมือนจะไม่ชอบกันในตอนแรกอะแต่ว่าตอนนี้แบบ แบบว่าดีกันนะดูรักกันนะ อ่ะส่วนถ้าเป็นฟากผู้ชายก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยก็เป็นอามินที่ผมชอบที่สุดแล้วก็น่าจะอามินกับไรเนอร์อามินกับไรเนอร์เป็นสองคนที่ผมชอบเอเลนเอเลน เอเลนผมไม่ชอบนะเอเลนพระเอกแต่ผมไม่ผมไม่ไม่ชอบแต่ก็ไม่ได้เกลียดแต่ว่า เฉยๆแล้วผมอะผมเป็นคนแปลกนะอันนี้ต้องบอกงี้ก่อนมันทุกเรื่องเลยผม ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบพระเอก ผมอะจะไม่ชอบจะไม่ชอบแต่ไม่ได้เกลียดหมายถึงว่าตัวละครโปรดของผมอะเออต้องเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าไม่ไม่ใช่คำว่าไม่ชอบต้องบอกว่าคือทุกคนนะดูหนังทุกเรื่องต้องมีตัวละครโปรดใช่ไหมแต่ว่า อย่างพระเอกมันก็ต้องเด่นสุดอะไรเงี้ยมันจะต้องทำให้เพื่อทำเพื่อให้คนชอบนะชอบมากที่สุดอย่างเงี้ยแต่ผมอะจะเป็นคนที่ไม่ว่าดูเรื่องอะไรอะ ก็มีนะบางเรื่องที่ชอบพระเอกมากที่สุดแต่ส่วนมากที่ผมดูอะ ผมจะไม่ชอบไม่ชอบพระเอกมากที่สุดผมจะชอบตัวละครรองหรือว่า ตัวละครไหนสักตัวนึงอะเออผมจะไม่ชอบตัวที่เป็นพระเอกมันก็แปลกเหมือนกันนะก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนั่นแหละแบบไม่ว่าอะไรก็ตามทั้งแบบจากการ์ตูนหรือว่า หนังอะไรก็ตามผมจะไม่ชอบพระเอกมากที่สุดผมจะชอบเป็นตัวละครรองมากกว่านะตัวละครโปรดผมอะจะไม่ใช่พระเอกเอาง่ายๆแจน แจนก็ชอบมากกว่าเอเลนอยู่ดีแจนก็เนี่ยอาร์มินอาร์มินไลเนอร์แจนนี่แหละจะชอบมากกว่า ทางเอเลนแล้วก็รีวายอาร์รีวายแต่เอเลนจะชอบชอบ เรียกว่าเฉยๆเลยอะถ้าเลือกเอเลนคอนนี่ผมยังเลือกคอนนี่เลยมั้งเอาจริงๆ แล้วก็เอเลนก็เป็นคนแบบเป็นคนที่ทำลายโลกด้วยไงตอนนี้ผมก็คือก็เอาง่ายคือบทหนังปูเป็นตัวร้ายแล้วอะอะผมก็ เลย นั่นแหละโอเคครับก็คง อ่าประมาณนี้อันนี้คือส่วนตัวเรื่องส่วนตัวเอ่อความรู้สึกส่วนตัว แต่ฉากที่ดีที่สุด จริงๆ ที่มันเรียกว่าไงอ่ะเป็นเนื้อเรื่องเออเป็นฉากเนื้อเรื่องที่มันทำได้ดีที่สุดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ความอวยของผมที่ชอบชอบแอนนี่แล้วก็เลยชอบฉากจีบกัน ผม ชอบฉากที่ฮันจิตายที่สุด เออรู้สึกว่าฉากนี้ ทำได้ดีที่สุดเลยเป็น เออ มันก็บิ้วอารมณ์นะแบบว่ามันมันได้อารมณ์ที่สุดแล้ว เป็นตอนตอนที่ดูดูกี่ครั้งก็ชอบอ่ะแล้วก็บางทีก็ไปบางทีก็ย้อนดูแค่ตอนนั้นซ้ำๆนะเออตอนดูซีนฮันจิอ่ะเออชอบชอบซีนฮันจิมาแบบแล้วเพลงประกอบมันเป็นเพลงเก่าด้วย
ハンジさん。
เป็นเพลงตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเป็นเป็นเพลงเดียวกับตอนประมาณตอนที่พวกหน่วยของรีไวตายอ่ะเออเป็นตอนพวกเพตาอ่ะเพตาทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วอันนี้เพราะว่า แม้จะตายแต่ซีซั่นแรกแต่ หลายคนก็ชอบนะผู้ชายหลายคน รวมถึงผมด้วย
私たちを信じて。
エレン、遅い、さっさと決めろ。
ชอบทั้งคนที่ถูกฆ่าและชอบทั้งคนฆ่าเนอะ เพราะคนที่ฆ่าเพตาคือคนที่ผมรัก ก็ดูตลกดีเออแล้วก็มีไอ้นี่นะซีนฮันจิแบบจะขอขอขี่หลังคุยกับพีกอะแล้วขอขี่หลังไททันเกวียนบอกว่าจะขอจับไอรอน <laughs> แล้วพีกแบบแบบโอ้โห หน้าหน้าคิ้วขมวดเลยแบบเออแต่ตอนนี้เนี่ยฉากนี้น่ารักดีพีก <laughs> บอกว่าฮันจิมาขออะไรโรคจิตอย่างนี้ ก็เป็นก่อนหน้าที่ฮันจิจะไปสละชีวิตนะก็ทีนี้พอไททันมาปุ๊บฮันจิก็เลือกที่จะไปถ่วงเวลาเพราะว่าไอ้ฟอกกระดิบมันอันนี้ตัวละครเกลียด ถ้าใครชอบอย่าว่าผมเลยแต่ว่ามันเป็นความความนี่ส่วนตัวของผมผมก็แค่บอกว่าเกลียดนะใครชอบก็ชอบไปผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าผมผมผมแค่เกลียดผมไม่ชอบ มันแบบ โอ้ซีซั่นสามก็เป็นใครมาจากไหนไม่รู้อยู่ดีก็โผล่มาซีซั่นสามแล้วก็ ยังกระจอกเลยเพิ่งมาแบบโดนเกณฑ์มาเออเหมือนแบบอารมณ์ทหารโดนเกณฑ์มาก็โดนเกณฑ์มามาหน่วยสำรวจอะแล้วก็ ทำอะไรไม่ได้ก็ขี้กลัวอยู่เลยแล้วอยู่ดีๆพอมึงมาเก่งในซีซั่นสี่มึงมาโอ้โหมึงมา อะไรก็ไม่รู้แบบทำแบบปากดีอะแล้วก็ดูเผด็จการจังผมก็เลยแบบเป็นตัวละครที่ผมเกลียดมากๆอะมันยังไม่ตายไงจากคราวที่แล้วอะแล้วมันโผล่มามันมายิงมันมายิงเรือเหาะเออเลยรู้ว่าต้องเสียเวลาอุดใหม่ฮะเนี่ยแหละมันมันทำเออถือว่าฟอกเป็นสาเหตุทำให้ฮันจิตายนะฮันจิเลยต้องไปถ่วงเวลาให้แต่ แอนนี่ไม่ได้ขึ้นไปกับพวก อามินนะแอนนี่ก็แบบว่าสู้ไม่ไหวแล้วก็ เลยขึ้นเรือไปกับอัสมาบิโตะแล้วก็พาฟอโก้กับกาบิไปด้วยดูแลด้วยเออก็มีฉากนี้ตลกดีแอนนี่ดุฟอโก้กาบิแบบโห แบบฟอโก้กาบิมามาถามอะไรแอนนี่แล้วก็แบบมาคุยแบบเสียงดังอย่างเงี้ยเออแต่เอ้แต่ว่าตอนนี้ฟอโก้กับกาบิดูเด็กดูเด็กน้อยมากเลย คือ เรียกว่า เหมือนแบบแทบจะลืมแล้วว่าว่า ว่าแบบเฮ้ยมึงมึงเป็นนักรบฝึกหัดกันนะมึงเคยไปรบกันแล้วอะแต่นี่มันดูเด็กน้อยอะดูดูเด็กเด็กกว่าที่เราเคยคุ้นเคยมาภาคนี้ภาคนี้ดูเออดูดูนี่กันมากนะฟอโก้กาบิดูเด็กมากอ่ะแล้วก็ฮันจิตายก็ต่อด้วย ก็ไปเจอเออร์วินด้วยนะแบบ ประมาณว่าเป็นเอ่ออารมณ์โลกแห่งความตายเหมือนที่หนังหลายหลายเรื่องชอบทำอ่ะแล้วก็ไปเจอตัวละครหลายคนเลยที่ตายไปนะครับโอ้ ก็มีมิเค่ด้วยนะแล้วก็ หน่วยสำรวจหลายๆคนแต่เออไม่เห็นไม่เห็นพวกหน่วยรีวายไม่เห็นพวกเพตานะ แต่ว่าซาชามีนะอ่ะซาชาไม่ไม่เห็นหน้าแต่มองข้างหลังรู้เลยว่าซาชาจะจะมันจะมียืนบังกล้องอยู่อะเออเมื่อกี้ผมลืมพูดไปตอนว่าไอ้นี่ด้วยเรื่องมิคาสะย้อนกลับไปมิคาสะไอ้นี่ก่อนอันนี้อันนี้ขออภัยนะคือ <laughs> ไม่ได้ค่อยเรียงลำดับแบบวนไปวนมานิดนึงพูดสดก็เงี้ยแหละก็ เป็นฉากมิคาสะเขินกับแอนนี่อ่ะเออแต่ว่ามิคาสะจับได้ไงว่าแบบแอนนี่ชอบอามินแล้วก็มิคาสะหน้าแดงอย่างเงี้ยเออฉากนี้มิคาสะน่ารักดีนะ อันนี้แหละเพิ่งทำให้ผมเริ่มหลงรักมิคาสะด้วยอ่ะแล้วก็นอกจากซีฮันจิที่ดีก็มีตอนท้ายด้วยตอนท้ายเรื่องก็ ถือว่าตอนนี้ ถือว่าดีเหมือนเหมือนกันใช้เพลงเอ่อ Splinter Wolf เพลงนี้ติดหูผมเนี่ยตอนนี้มันยังติดหูผมอยู่เลยเนี่ย <laughs> แล้วที่ผมกำลังพูดอยู่ตอนนี้มันยังมันยังอยู่ในหูผมอยู่เลยเพราะว่าผมก็เพิ่งเปิดฟังเล่นๆไป มันดีเพลงนี้ก็ลงมาลงเครื่องบินอะแล้วก็ลงมาเอ่อโดดโดดเหมือนโดดร่มลงมา เอ่อบนโครงกระดูกของเอเลนเพื่อจะมายับยั้งเอเลนแล้วตัดตัดจบแค่นั้นจบสถุนมากนะครับ ไม่ <laughs> ไม่ได้ว่าหมายไอ้คำว่าจบสถุนนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าด่าด่าว่าทำไม่ดีนะหมายถึงมันดีมันดีมากๆมันทำดีมากๆอันนี้มันเป็นคำประชดเฉยๆว่าแบบตัดจบอะเออตัดจบได้ตัดจบได้ แบบ คืออยากดูต่อไงเออต้องรออีกกี่เดือนก็ไม่รู้นะเห็นว่าน่าจะประมาณกลางๆปีหรือว่าปลายปี ก็รอกันต่อไปนะครับสำหรับ part สามจุดสองก็มีหวังนะมีหวังลุ้นให้ทำเป็น The Movie นะเพราะว่าจำนวนนาทีมันก็ได้พอดีอ่ะผมก็แอบหวังให้เป็นอย่างนั้นรอพากย์ไทยนะรอพากย์ไทยมาเดี๋ยวดูอีกรอบนึงเออตอนที่ผม ไปย้อนดูไททันอีกรอบเนี่ยวนมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งใหม่อ่ะมันพอดีนะพอดีกับมีไททันไทยเออ มีภาษาไทยเป็นพากย์ไทยเวอร์ชั่นใหม่มาพอดีเป็นของ Netflix อะ Netflix มีพากย์ไทยแล้วนะพากย์ใหม่เองเลยอะแบบว่าคนพากย์คนคนใหม่ชุดใหม่กันเลยอะเออแล้วก็ ทู เอ ดี อันนี้คือเป็นเสียงเดียวกันนะเอาง่ายๆทั้งของ ทู เอ ดี แล้วก็ Netflix ใช้เสียงพากย์เดียวกันก็จะเอาง่ายคือถ้าใครดูใน วี ที วี อย่างเงี้ยเมื่อก่อนพากย์ไทยจะมีแค่ใน วี ที วี ใช่ไหม วี ที วี จะคนละเสียงกันกับอันนี้ เออแล้วก็เออตลกดีนะถือว่า อย่างชั้นหนึ่งอะบางคำผมผมผมก็ตลกกับคำพูดอะมันแบบเรียกไงอะมันพากย์ใน คำที่ฮิตฮิตในสมัยนี้อะ <laughs> ก็ฮาดีแบบเรียกไงใช้ศัพท์ใช้คำพูดอะเออใช้คำพูดในแบบพวกบางทีเอาคำฮิตในช่วงช่วงช่วงนี้มาใส่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแจน เป็นเสียงเดิมตลอดเลยนะไม่ว่าเวอร์ชันไหนแจนก็จะเป็นเสียงคนเดิมตลอดเป็นตัวละครเดียวคือรับง่ายๆคือรับรับบทแจนคนเดียวเลยเหมาเลยเหมาเสียงไทยเออเหมาเสียงไทยของแจนคนเดียวแล้วก็เสียงแอนนี่ผมก็เลยยิ่งชอบเพราะว่าผมเอ่อชอบนักพากย์คนนี้นะแบบชอบชอบเสียงเขาดีอะเสียงแอนนี่ยกตัวอย่างถ้าใครเคยดูเรื่อง Money Heist ของสเปนคนคนปล้นโลกอะซีรีส์ใน Netflix ตัวละครไนโรบี นี่แหละเสียงเดียวกันกับแอนนี่แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง Alice in Borderland นะอลิสในแดนมรณะเป็นอันนี้เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นเหมือนกันเป็นซีรีส์กับเกมอ่ะนี่แหละคนอาจจะรู้จักนะถ้าเกิดแฟนญี่ปุ่นกันนะตัวละครไอ้นี่คุอินะ ที่เอ่อ ผู้หญิงที่ใส่บิกินี่อ่ะ เออเอาง่ายอันนี้ก็ ผมเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเรื่องนั้น และและไนโรบีผมก็ชอบในเรื่อง Money Heist เออซึ่งแล้วแอนนี่ผมก็ชอบอยู่แล้วใช่ไหมในเรื่องไททันก็และสามตัวละครนี้เป็นสามตัวละครที่เสียงภาษาไทยเดียวกันไงก็เลยผมก็เลยยิ่ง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 โดนใจผมอะเออยิ่งถูกใจผม ที่สามสามตัวละครที่ผมชอบจากสามเรื่องเนี่ยเป็นเสียงภาษาไทยคนเดียวกันเพราะว่าเออผมชอบนักพากย์คนนี้ฮะนี่ก็บอกผมเดิมมาหน่อยโอเคก็เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะโอ้โหพูดมา ไม่รู้ว่าตัดลงจะเหลือกี่นาทีแต่ว่าที่อัดมาเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบสองนาทีแล้วนะโอ้โหอ่าโอเคก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่อง Funny นะครับแล้วก็ติดตาม เพจ Facebook The Funny ด้วยนะครับคลิปนี้นะผมอัดอัดเมื่อคืนแต่ว่าเดี๋ยวจะลงมาที่ยี่สิบสองอัดวันที่ยี่สิบเอ็ดอัดคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวลงวันที่คืนวันที่ยี่สิบสองเออวันเกิดแอนนี่พอดี เกิดวันเกิดที่รักผม วันที่ยี่สิบสองมีนานะเพราะว่าตัวละครไททันเขาจะมีวันเกิดให้ด้วยไงใช่ไหมล่ะวันนี้วันเกิดแอนนี่ ก็เดี๋ยว Happy Birthday แฟนผมกันด้วยนะครับโอเคครับตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
エレン、私にマフラーを巻いてくれてありがとう。